สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า One Piece Dream Pointer นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็น One Piece ภาคใหม่กันอีกแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับที่ตัวเกมมาเปิดให้บริการในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกและรูปแบบการเล่นในเกมกันครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเล่นตัวเกมกันดูนั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับตัวนี้เนาะคือเกมเนี้ยมันเคยเปิดให้บริการในจีนมาก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ลง store นะมันเป็นเกมเดียวกันเลยนั่นเองท่านผู้ชมครับนะสำหรับตัวนี้นะครับนะที่เคยแนะนำตัวเกมที่เป็นในส่วนของตัว One Piece นะครับDream Pointer ครับแล้วก็แต่ว่ามันลงใน store มันเปลี่ยนเป็น แกนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม นี่แล้วก็มีภาษาอังกฤษด้วยนะ ภาพกราฟิกก็เดี๋ยวต้องรอปรับตัวกราฟิกได้ก่อนนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยที่ตัวเกมมันเป็นแบบแนวตั้งที่ขนาดใหญ่ขึ้นนะผมใช้ตัว แอป Rotation Control นะครับในการปรับนะ skip ได้เลย การเล่นนะครับก็เหมือนไอตัว One Piece Dream Pointer ทุกอย่างเลยนะครับเราสามารถเดินใน map ได้อิสระนะครับแต่ว่าตอนต่อสู้นะครับมันจะเหมือน7บาปนะก็คือจะมีการ์ดออกมาที่เป็นการ์ดพลังนะ แบบนี้นะครับแล้วก็ทำการโยนใส่แล้วก็ทำการโจมตี ตู้มแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็ตัวการ์ดนี้ถ้าจำไม่ผิดนะมันเหมือนมันจะสามารถผสมให้เป็น1ดาว2ดาว3ดาวได้ด้วยนะครับ นี่ประมาณนั้นการเล่นเหมือน7บาปนะครับถ้าใครเคยเล่น7บาปมาหรือว่าเกมที่ใช้ท่าไม้ตายเป็นการ์ดอะไรแบบนี้นะครับน่าจะชอบกันนะ <coughs> โอเค level up แล้ว แล้วก็นี่ครับจะไปโคบี้นะครับเราก็ทำการ skip ได้เลยนะครับมาทำการต่อสู้ตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็ทำการโยนการ์ดเหมือนกันเนาะอันนี้ก็มี point นะครับมีตัวการ์ดก็คือ flick ก็คือโยนโคบี้ไปก่อน นี่ทำการชาร์จนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเราใช้ skill ultimate ได้ นอกจากการโจมตีปกติก็คือจะมี skill ultimate แบบนี้ที่เราสามารถทำการใช้งานได้เช่นกันนะครับ ดูครับตู้มเข้าไปครับผม เรียบร้อยไหม เอ้ย เอาเรื่องเหมือนกันนะเรียบร้อยครับก็ทำการ ผ่านด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเลเวล2นะเดี๋ยวเกมนี้นะครับเดี๋ยวจะมีคูปองโค้ดให้ด้วยนะครับนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันยังกรอกได้หรือเปล่านะครับมาช่วยโซโลกันต่อนะครับ คือมันไปค่อนข้างรวดเร็วนะมาโคบี้นะครับแล้วก็เหมือนจะไปที่โซโลเลยมั้งนะครับเนาะนี่ครับ ปึ๊บมาครับ มาทำการสู้เหมือนเดิมนะ ทีนี้ น่าจะเหมือนเดิมนะครับ <coughs> ตรงนี้นะครับจะเป็นเกี่ยวกับการแพ้ทางชนะทางนะสีแดงชนะสี ส้มๆทองๆเนี่ยนะแล้วก็ตัวสีฟ้านะครับชนะสีแดงนะก็ประมาณนี้นะอ๋อสีเหลืองนะเขียน yellow นะ ลืมอ่านนะครับ นี่ประมาณนี้แล้วก็เนี่ย คล้ายๆแสงความมืดอะไรประมาณนี้นะก็ชนะกันเองนะครับสีขาวแล้วก็สีม่วงอะนะ โอเค ลูดไป ตูม นี่ครับผมตีแบบ AOE ด้วยนะหาเรือไปแล้วหนึ่ง โจมตีแบบ AOE ครับ ชาร์จมา ฟึบมา ultimate มาแล้วก็ ultimate ไปกินเลยสิครับโอ้ยโยนใส่ตัวผิด มาโดนตัวเดียวนี่หว่า แล้วไปโยนใส่ตัวฐานเรือที่มันลูกกระจอกเขา เราต้องโยนในตัวหัวหน้ามาสิ แต่ทีนี้เขาโจมตีครับ นี่ตั้ง25นะ อันนี้คือรุนแรงแล้วใช่ไหม25 <laughs> น่ากลัวจัด โดนไหมโอ้มเข้าไปครับ โดนไปอีก ตูมเรียบร้อยครับ KO เลยถ้าแบบนี้นะ KO สิครับผมนี่ชนะแล้ว แล้วเดี๋ยวน่าจะไปแบบได้ช่วยโซโลแล้วมั้งอันนี้เจอกับลูกกระจอกอยู่นะครับแล้วนี่ก็ ไปถัดไปนะครับระบุเข้ามาข้างในอะไรประมาณนี้ละมั้งนี่ครับโซโลมา โอเค เอาโซโลเข้าในทีมนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับก็เรียบร้อยนะครับตอนนี้ทีมเราก็มีลูฟี่โซโลแล้วก็ในส่วนของตัวมันชื่ออะไรล่ะวะ ไอตัวที่ตอนนี้เป็นฐานเรือโคบี้นึกไม่ออก โอเค มาครับ นี่ครับผสมได้เนาะ นี่ครับอันนี้จะเป็นสถานะพิเศษของตัวที่เป็นระดับบอสใช่ไหม ลากลงไปครับลากไป ไปโจมตีไปปึ๊บ ลากไม่ไปนะเมื่อกี้ โจมไป ตูม โคบี้ชาร์จหน่อย ฟึบนี่ครับ ultimate มา2 skill เนาะ โซโลแล้วกันนะครับนี่ โดนนะไปครับ เรียบร้อยครับโอ้โห skill แม่งอย่างเท่อะ เหลือแค่ทหารเรือแล้วนะ พี่จะเอายังไง skill ultimate แล้วก็ <laughs> เหลือตัวเดียวก็ใช้นะครับ เหลือตัวเดียวก็ใช้ตูมเข้าไปครับผม เรียบร้อยนะ นี่เรียบร้อยตามท้องเรื่องนะครับนะ โอเคน่าจะเรียบร้อยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นด่าน 2-1 แล้วยังไม่หลุดช่วงtutorial เลยนะครับ ขนาดได้โซโลมาแล้วนะ มาซันจิต่อนะครับทีนี้ทำการตั้งชื่อนะครับตัวนี้เราก็สามารถทำการตั้งชื่อแบบแล้วแต่ท่านผู้ชมได้เลยนะแล้วก็ กดยุดนะครับนะใต้ขวาบนครับคือตัวเกมนี้มันเดินได้อิสระนะครับ ในเมืองอะนะในเมืองตัวนี้ที่เป็น เกาะ ชาบอนดี้เหรอเกาะที่มันเป็นฟองสบู่นะจำชื่อไม่ได้แล้วจริงๆมันวิ่งในเมืองอะไรแบบนี้ได้ นะครับเป็นตัวภารกิจบังคับ เนี่ย โอเค เนี่ยภารกิจบังคับนะครับ นี่เลเวล4นะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวจะมีกิลมีอะไรแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดกาชาได้ด้วยนะครับ โอเคมาฟึบ
世界地図を描くために。
มา ฟึบ ทำการอัพเลเวลเนาะ อัพเลเวลตัวละครนะครับ แล้วก็ไปที่ quest นะครับผ่าน quest เรียบร้อยแล้ว โอเคแล้วก็เปิดโหมด Adventure มาแล้วนะครับเป็น chapter ที่เราจะได้เข้าไปเล่นเนาะ ตัว chapter นี้ก็เล่นตามเนื้อเรื่องของ One Piece นะครับตั้งแต่ลูฟี่ออกเรือนะครับไปช่วยโคบี้พอช่วยโคบี้เสร็จเรียบร้อยแล้วไปช่วยโซโลนะครับแล้วก็เจอนามิใช่ไหมแล้วก็ เดี๋ยวเราต้องไปช่วยซันจิอะไรแบบนี้เพิ่มเติมอีกนะครับผมก็ มีหลายตัวละครนะที่แบบสามารถทำการช่วยเหลือได้นะ ตรงนี้ก็สบายๆน่าจะเปิด auto หมดแล้วมั้ง เหลือ auto battle อยู่นะครับยังไม่ได้เปิด
任せて。
นี่ โอเคโยนลงไป ตุ้มไป อ่ะโยนไป ปึ๊บ โดนเข้าไปครับผม โยนไป โดน อีกนิดเดียวเองเนาะ ก็ไม่ให้ชนะแบบง่ายๆเนาะ ตาเขาบ้างตูม19 20แต่จริงๆอะมีโคบี้ดีกว่ามีนามิไหมเนี่ย เพราะว่าโคบี้สามารถทำให้เราใช้ ultimate skill ได้แบบรวดเร็วนะถึงจะไม่มีประโยชน์ด้านโจมตีนะครับแต่สามารถ buff ได้ นี่นามินะครับ โอเคนี่ครับแล้วก็ทำการต่อสู้ชนะกันแบบสบายๆเนาะ
サーベル相手。
โอเค skip ได้เลยนะครับ เนี่ยอันที่ถ้ามันเดินได้เองแล้วมันก็คือหลุดช่วงฝึกสอนแล้วนะครับแต่ทีนี้นะครับเกมนี้มันมีคูปองโค้ดด้วยนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทำการกรอกโค้ดตัวเกมกันเนาะให้ไปด้านซ้ายบนนะครับรูปโปรไฟล์ลูฟี่นะครับแล้วก็ทีนี้นะครับมาที่โค้ดตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมจะใส่ตัวโค้ดไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับถ้าไม่ลืมนะ ไม่น่าลืมอยู่แล้วนะครับมีประมาณ5โค้ดนะครับโดยประมาณนะที่แบบเพิ่มขึ้นมานะตอนนี้นะครับ เนี่ยเราก็ใส่เดี๋ยวผมลองใช้ดูทั้ง5โค้ดเลยนะครับโค้ดที่มันมีนะ นี่ โอเคแล้วก็ทีนี้นะครับ นี่ แล้วก็โค้ดสุดท้ายนะครับ ทีนี้นะครับเรากรอกเรียบร้อยแล้วมันทีนี้นะครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้เรากรอกโค้ดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ให้เราเปิด ขีด3ขีดด้านขวาล่างนะครับแล้วก็มาที่จดหมายเนาะมันก็จะมีตัวโค้ดนะครับไม่ใช่ตัวโค้ดตัวของรางวัลที่ กรอกมาได้นั่นเองท่านผู้ชมครับได้จากโค้ดเนาะแล้วก็เกมนี้มันมีกาชาด้วยนะก็คือกาชาตรงนี้นะครับเราสามารถทำการสุ่มได้เลยนะครับ ถ้าเรามีแต้มเพียงพอนะ นี่ ไม่เพียงพอเราก็ต้องเติมนั่นเองท่านผู้ชมครับเติมนั่นเองนะแต่ว่า <coughs> มันจะให้เรามาสุ่มฟรีอยู่นะครับพอสุ่มแล้วนะครับก็จะได้ตัวละครอย่างเช่นผมได้คอคไดมานะแล้วก็ได้คุโรนะครับที่เหลือก็เป็นตัวละครแบบ สีเทาแบบปกตินะครับเนี่ยสองตัวเนี้ยเอาขึ้นไปแทนโซโลกับนามิได้เลยนะครับคอคไดอะไรประมาณนี้นะ นี่แล้วก็มีกิจกรรม login ด้วยนะครับ รับของไปกิจกรรมทำภารกิจที่เป็นรายวันนะแล้วก็จะมีกิจกรรมที่แบบเปิดเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวมันจะเปิดเพิ่มเติมภายในเกมเพิ่มเติมนะ นี่กิจกรรมชอปเปอร์อะไรแบบนี้ก็มานะก็ใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ